ข่าวลือ AirPods Pro ตัวใหม่จะมาอีกแล้วนะครับผมแล้วเขาบอกว่าจะมาปลายปีนี้ด้วยนะครับ เอ๊ะ มันจะเป็นไปได้ไหมเพิ่งเปิดตัวไปไม่ใช่เหรอจะมาใหม่อีกเหรอนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันนะครับ ก็จริงๆประเด็นนี้นะครับผมมันสืบเนื่องมาจากคลิปก่อนหน้านี้นะที่ไอเล่าไปว่ามีคนไปค้นเจอนะครับผมในฝั่งของ iOS สิบหกจุดสี่ ตัวเบต้าที่เขาปล่อยให้นักพัฒนา และเขาไปเจอโค้ดนะฮะสำหรับตัวของ AirPods เอ่อโมเดลใหม่ทั้งตัวกล่องทั้งตัวหูฟังเลยนะครับผมก็เดาๆกันว่าเฮ้ยมันจะมี AirPods ตัวใหม่มาเหรอหรือว่าจะเป็น AirPods ตัวเดิมมีการมาปรับปรุงปรับดีไซน์ใหม่ๆก็เดาไปเป็น AirPods สอง หรือเปล่าหรือว่า AirPods Lite หรือว่าจะเป็นตัว AirPods สาม ที่ปรับปรุงมานะครับผมหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยถ้าปรับปรับปรุงมาจริงๆเนี่ยอาจจะเสริมในแง่ของ usb-c ก็ได้เออนะจนตอนนี้นะครับยังมีเสริมเข้ามาอีกหนึ่งคนนะครับผมกับหมิงจีกัวอ่าเป็นคนที่ปล่อยข่าวลือข่าวลือเกี่ยวกับในฝั่งของ Apple มาเยอะมากๆเหมือนกันก็มาเสริมในเรื่องนี้นะครับผมบอกว่านี่ที่เป็นโมเดลใหม่ที่ไปเจอกันเนี่ยจริงๆแล้วจะเป็น AirPods Pro ใหม่นะแต่ AirPods Pro ใหม่ที่หมิงจีกัวเขาว่านะครับผมไม่ใช่แบบว่าเป็นรุ่น AirPods Pro สาม ไม่ใช่นะไม่ใช่นะเขาบอกว่าจะเป็นการนะครับปรับตัวของ AirPods Pro สอง เนี่ยให้เปลี่ยนมาใช้เป็น usb-c เพราะว่าอะไรนะฮะอย่างที่หลายๆคนอาจจะรู้อุปกรณ์ต่างๆที่จะเข้าไปขายในฝั่งของยุโรปนะฮะต้องมีการใช้พอร์ต usb-c กันแล้วนะจนมีการปรับอะไรต่างๆนะครับ AirPods ก็ต้องโดนด้วยเช่นกันนะครับผมและหมิงจีกัวก็บอกว่าเนี่ยกฎหมายต่อไปก็นี่อันแรกเลยก็คือตัวของ AirPods Pro รุ่นที่สอง ที่ใช้เป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C แต่หมิงจีกัวก็ไม่ได้บอกเหตุผลนะว่าทำไมต้องเป็นตัวของ AirPods Pro สอง นะตามที่ไอคิดว่านะอันนี้เนี่ยเอ่ออาจจะเนื่องด้วยนะครับผม AirPods Pro สอง เนี่ยมันด้วยราคาสูงและก็เพิ่งเปิดตัวออกมาใหม่และถ้าเป็นตัวที่ได้ usb-c ตัวเดียวนะครับผมที่เป็นของ AirPods ตอนแรกๆนะเขาก็จะส่งตัวของ AirPods สอง เนี่ยไปขายในฝั่งของ อี ยู แค่ AirPods สอง เลยถ้าอยากจะใช้ก็จะต้องซื้อตัวของ AirPods Pro สอง ในราคาที่แพงขึ้นมีวางขายแค่ตัวเนี้ยตัวเดียวก็ต้องซื้อตัวนี้ตัวเดียวสิในราคาที่สูงสุดอ่ะใช่ไหมใช่ไหมเออถ้าใครคิดเหมือนกันก็ก็อาจจะเป็นแบบนี้นะเพราะว่ามึงจะได้ในแง่ของเอ่อการวางขายตัวที่แพงสูงสุดแค่ตัวเดียวมันผูกขาดไปนิดหน่อยนะฮะก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็เป็นไปได้นะครับผมแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวของ AirPods Pro สอง นะฮะที่ใช้ไปหลังจากนี้อีกยาวเลย แล้วเขาก็คาดว่านะครับผมจะวางขายในช่วงปลายปีนะฮะสัก quarter สอง quarter สามถัดไปประมาณนั้นในช่วงปลายปลายปีไปนะครับเอออันนี้เนี่ยเลยทำให้หลายๆคนอันนี้เนี่ยถือว่าออกมาเล่าให้ฟังแล้วก็ออกมาเขาเรียกว่าเบรกหลายๆคนแล้วกันเพื่อเพื่อนะใครที่กำลังคิดว่าจะซื้อ AirPods Pro สอง ในช่วงต้นปีนี้เนี่ยอาจจะมีแพลนว่าเอ๊ะพักไว้ก่อนหรือเปล่านะครับผมเผื่อ จะได้ซื้อ AirPods Pro สอง ที่เป็น usb-c แล้วก็เอาไปใช้ยาวๆได้ในอนาคตแบบนี้หรือเปล่า เออ อันนี้ก็นะอัปเดตให้หลายๆคนได้รู้ได้ทราบแล้วกันว่าอาจจะมีตัวของ AirPods Pro สอง นะครับที่เป็น usb-c ออกมาในช่วงปีนี้นั่นเองนะครับ จะได้เตรียมไว้จะได้รอซื้อเป็นตัว usb-c เลยไหมนะก็จะตัดสินใจกันได้ถูกนะครับอ่ะถือว่ามาอัปเดตแล้วกันนะครับผมประมาณนี้นะฝากเพื่อนๆนะครับช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะจะได้มีใครหลายๆคนเข้าแวะเข้ามาดูนะครับจะได้รู้ว่าเอ๊ะจะต้องพักก่อนหรือยังไงเกี่ยวกับตัวของ AirPods Pro รุ่นใหม่ที่กำลังจะมาในช่วงปลายปีนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะอย่าลืมกด subscribe ให้กับ Channel รีวิวด้วยเลยกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ